วัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ร้าน Veganerie สาขานานา ก่อนหน้านี้เราไปชิมอาหารเขามาแล้วที่สาขาใหม่ล่าสุดก็คือสาขาวงเวียนใหญ่เนาะ อยู่ตรงแยกบ้านแขกห่างจากบิ๊กซีสาขาอิสรภาพประมาณ สองร้อย เมตร เป็นร้านวีแกนใหม่ล่าสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไปเปิดที่ฝั่งธน ประเด็นก็คือว่าเราไปชิมอาหารเขามาแล้วแล้ววันนี้เราตั้งใจจะมากินของหวานอีกรอบ เพราะว่าของหวานอร่อยมาก แล้วก็จะชิมเมนูอื่นๆ ที่เราไม่ได้ลองชิมที่นู่น แล้วก็จะเล่าให้ฟังรวมกันทีเดียวเลยเนาะ อันนี้คือบราวนี่ skinny เป็นบราวนี่ที่ไร้แป้ง แล้วก็ไอติมก็คือทำมาจาก soy milk วิปครีมก็คือมะพร้าว เขาก็จะมีความแน่นในเนื้อเค้กนิดนึงนะ มันมีซอสเบอร์รี่เปรี้ยวหวานปนกับรสชาติช็อกโกแลตที่ขมขมหวานหวานอ่ะ ชิมไอติมอีกอันชื่อว่า Dead by Chocolate เขาเป็นไอติมช็อกโกแลตที่โปะบราวนี่เข้ามาอีกตรงนี้นะ เสิร์ฟพร้อมกล้วย วิปปิ้งครีม coconut แล้วก็อัลมอนด์ ข้างล่างก็จะมีกราโนล่าที่เป็นช็อกโกแลตอยู่ด้วยกรอบๆคราวที่แล้วเราชิมเป็นไอติมช็อกโกแลต แล้วก็ราดด้วยซอสเบอร์รี่ Berry Twist Sundae เป็นไอติมช็อกโกแลตเข้มข้นสุดๆ ใส่ผลไม้มาให้เยอะมาก ถ้าเทียบกับ Dead by Chocolate อะเราชอบ Berry Twist มากกว่า เพราะว่ามันมีความหวานจากเบอร์รี่เข้ามา ถ้าคนที่ชอบช็อกโกแลตสุดๆอ่ะก็สั่ง Dead by Chocolate เนาะ แต่ช็อกโกแลตมันเข้ากับกล้วยมาก พูดถึงช็อกโกแลตและกล้วย อีกเมนูที่เราชิมช็อกโกแลต banana and peanut butter กล้วยปั่นกับเนยถั่ว แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตหอมกล้วย หอมเนยถั่วชัด แล้วก็ตามมาด้วยช็อกโกแลตเบาๆ อร่อยแล้วก็อิ่มด้วยสตรอเบอรี่ชีสเค้ก frappe หวานมัน แต่ว่าหวานน้อย หวานอมเปรี้ยวธรรมชาติจากสตรอเบอรี่มีความชีสแต่ว่าไม่ได้ชัดเท่ากับชีสปกติก็คือกินเพลินๆเนาะ Fruity Delight Waffle เป็นไอศครีมวานิลาที่ทำจากนมถั่วเหลือง ไม่เหม็นเขียวจากถั่วเหลือง ตัววาฟเฟิลเนี่ยเป็น gluten free กรอบนอก ข้างในจะนุ่มแบบหนึบนิดๆ จานต่อมาก็คือ แกงเขียวหวานและโรตีอบกรอบ เครื่องแกงเขียวหวานหอม รสหวานนำเค็มตาม เผ็ดปานกลาง กะทิไม่ข้นก็คือตามคอนเซปต์เพื่อสุขภาพเนอะโรตีเนี่ยเขาใช้วิธีอบกรอบไม่ทอดก็คือเพื่อสุขภาพไปอีก ในตัวแกงเขียวหวานเนี่ยจะใส่เต้าหู้บุนุ่มๆ จานต่อมาคือข้าวยำไก่แซบวีแกน ตัวไก่แซบเนี่ยมีรสสัมผัสคล้ายไก่มาก ทำจากเห็ดหัวลิงเอาไปทอดจัดว่าอร่อยเลย เมนูต่อมา อันนี้กินง่ายเข้าไปอีก Vegan cheesy fry เป็นเฟรนช์ฟรายที่ใส่ชีสวีแกน ชีสวีแกนเขาจะทำมาจากถั่วมะม่วงหิมพานต์ก็จะมีความ creamy เค็มมันนัวๆลาซานญ่า ลาซานญ่าที่ราดด้วยชีสมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ก็อร่อย เพราะว่าตัวแป้งตัวชีสก็คือมีความ creamy มันนุ่มละลาย ตัวซอสก็คือรสชาติมาตรฐาน อาหารต่อมาที่เราชิมนะก็คือ Pseudo Top Meatball เขาเป็นพาสต้าที่ทำจากเส้นซูกินี่ จะมีความนุ่มแบบกรุบกรุบ แล้วก็ไม่ขม แล้วก็ไม่เหม็นเขียวนะ ตัว meatball เนี่ยทำมาจากเห็ดชิตาเกะอัลมอนด์แล้วก็ถั่วแดง ถ้าคนที่ไวต่อกลิ่นเห็ดก็จะจะได้กลิ่นเห็ดชัดเลย ตัวซอสพาสต้าเปรี้ยวหวานมะเขือเทศธรรมชาติหอมออริกาโน เมนูต่อมาก็คือ Plant Power Teriyaki Burger ตัว patty ก็ทำมาจากเนื้อชนิดเดียวกับ meatball นั่นแหละก็คือเห็ดชิตาเกะถั่วแดงแล้วก็อัลมอนด์แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีมายองเนสที่เป็นวีแกนแล้วก็ซอสเทริยากิเพิ่มเข้ามา มันก็เลยจะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่มันอร่อยบดบังความเป็นเห็ดไปเลยอะ่ะ ขนาดใหญ่มากนะ จานเดียวก็คือแบ่งกันสองคนก็น่าจะอิ่ม เพราะว่าเขามีเครื่องเคียงให้เลือกด้วย เลือกได้ระหว่างเฟรนช์ฟรายมันหวานแล้วก็สลัด ดอกกระหล่ำปีทอด ราดซอสพริก
ถ้าเทียบ texture ของดอกกระหล่ำกับเห็ดหัวลิงอ่ะ เราชอบเห็ดหัวลิงมากกว่า อืม เนื้อเขาแน่นๆเป็นเส้นๆ เหมือนไก่เด๊ะเลย
อันนี้เป็นซีซ่า wrap เป็น wrap ที่ข้างในเป็นไส้ซีซ่าสลัด
อืมอันนี้อร่อยมากเลย creamy กินง่าย จะมีไส้เห็ดย่าง อันนี้คือเห็ดย่างเนาะ แป้งทอร์ติญาที่เขาห่อมา มันมีความกรอบข้างนอกนิดๆด้วย อิ่มนะ ช่วยกินนะ นะ เอาจริงๆมันก็ healthy ในระในระดับหนึ่งไม่ถึงกับเป็นสายแข็งสุดโต่งนะเขาก็มีของทอดอะไรบ้าง แต่ว่ามันก็เป็น air fryer อะแต่ว่าเราว่ามันทำให้คนกินผักอร่อยขึ้นอะดีนะ ใคร ที่ไม่ได้เป็นวีแกนก็มาลองกินได้นะคะ จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็อร่อยนะ แล้วพนักงานก็น่ารักทั้งสองสาขาเลย
สรุปเมนูที่เราชอบที่ร้านนี้นะ ทั้งสองสาขาเลยทั้งที่สาขาใหม่วงเวียนใหญ่กับสาขานานา เราชอบ ไอติม ช็อกโกแลตที่สุดเลยของหวานแนะนำชอบมาก skinny brownie ก็คือโอเคนะ ถึงแม้เนื้อเขาจะแน่นไปนิด แต่มันก็ก็เป็นสไตล์ healthy รองลงมาก็คือเฟรนช์ฟรายชีส สุดยอดแนะนำลาซานญ่าห้ามพลาดจัดไป ข้าวยำไก่แซ่บอร่อยมากไม่สะดุด ดีกินง่าย wrap wrap นี่ก็ชอบเหมือนกัน
ก็มีเมนูบางเมนูที่ราคาสูง แต่ว่าบางเมนูก็ถือว่าสมราคา เพราะว่าปริมาณเขาก็ให้เยอะอาหารก็สดใหม่ดี
ก็มาลองชิมกันดูนะคะสำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ